ลองทำดู Just Try It Podcast.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมากลั่นความคิดดีๆ จากหลายแหล่งข้อมูลเลย
ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองล้วนๆเลยนะคะ มีตั้งแต่เรื่องความรู้สึกไม่ดีพอ การเปรียบเทียบ
ครับ เรื่องพลังของกรอบความคิดก็มี
ใช่ค่ะ แล้วก็การรับมือกับอารมณ์ อย่างเช่นการร้องไห้ ไปจนถึงเรื่องที่อาจจะฟังดูท้าทายหน่อย อย่างการก้าวข้ามความคิดแบบเหยื่อค่ะ
เป้าหมายเราก็คือสกัดเอากลยุทธ์หรือมุมมองที่มันจับต้องได้จริง ๆ เนาะ
ค่ะ เพื่อให้คนที่สนใจพัฒนาตัวเองเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้จริง เราจะมาดูกันว่าไอ้ความรู้สึกเปรียบเทียบมันมาจากไหน กรอบความคิดต่างๆ มันส่งผลยังไง
แล้วก็เรื่องอารมณ์หรือการเปลี่ยนมุมมองเราจะทำได้ยังไงบ้าง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
โอเค งั้นเริ่มที่ประเด็นแรกเลยไหมครับ คลาสสิกมาก ความรู้สึกไม่ดีพอเนี่ย โดยเฉพาะยุคนี้เลย
ค่ะ ยุคโซเชียลมีเดียใช่เลย
ครับ เห็นแต่ด้านดีๆของคนอื่นตลอดเวลา มันก็อดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบเนาะ
จริงค่ะ การเปรียบเทียบนี่เป็นตัวบั่นทอนชั้นดีเลย แหล่งข้อมูลก็ชี้ว่าสัญญาณมันมีทั้งข้างในตัวเราเอง
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นความสงสัยในตัวเองตลอดเวลา หรือแบบว่าต้องทำให้ perfect ตลอด
อ๋อ perfectionism
ใช่ค่ะ หรือสัญญาณภายนอกก็เช่น ไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆ กลัวพลาด
หรือการตามใจคนอื่นเพื่อให้เขายอมรับ people pleasing อะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ซึ่งผมว่าน่าสนใจมากที่แหล่งข้อมูลย้ำว่าคุณค่าจริง ๆ ของเราเนี่ย มันไม่ได้มาจากความสำเร็จภายนอกเลย
ค่ะ แต่มาจากข้างในตัวเราเอง
ครับ เช่นความเมตตา จุดแข็ง หรือความเป็นตัวเราเองที่ไม่เหมือนใคร
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องการฉลองความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวันด้วยนะคะ
ใช่ใช่ผมเห็นเหมือนกัน มันช่วยได้จริงเหรอครับ การที่เรามานั่งยินดีกับเรื่องเล็ก ๆ เนี่ย
ช่วยได้มากเลยค่ะ เหมือนเป็นการฝึกสมองให้มองเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็สิ่งดีๆ รอบตัวมากขึ้น
อ๋อ เข้าใจครับ
ซึ่งมันก็นำไปสู่เรื่องสำคัญอีกเรื่องคือพลังของกรอบความคิดหรือ mindset ที่แหล่งข้อมูลพูดถึงเยอะมาก
ครับครับ คู่หลักๆก็ growth กับ fixed แล้วก็ abundant กับ scarcity
ใช่ค่ะ growth mindset ก็คือเชื่อว่าเราพัฒนาได้ เรียนรู้จากความผิดพลาดได้
ส่วน fixed ก็ตรงข้ามเลย เชื่อว่าความสามารถมันมีจำกัด เปลี่ยนไม่ได้
ค่ะ แล้ว abundant mindset นี่ก็น่าสนใจ คือเชื่อว่าโอกาสความสำเร็จมันมีไม่จำกัดแบ่งปันกันได้
อื ยินดีกับคนอื่นได้
ใช่ค่ะ ต่างจาก scarcity ที่จะมองว่าทุกอย่างมีจำกัดต้องแย่งชิง กลัวคนอื่นได้ดีกว่าเรา
คนที่มี abundant mindset ก็จะเห็นความเป็นไปได้มากกว่าข้อจำกัดเนาะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีความสุขกับการแบ่งปันหรือร่วมยินดีกับคนอื่น ตรงข้ามกับ scarcity ที่จะโฟกัสแต่สิ่งที่ขาด กลัวเสียเปรียบ อิจฉาคนอื่นง่าย
แต่การจะเปลี่ยน mindset นี่สิครับ มันฟังดูเรื่องใหญ่เหมือนกันนะสำหรับคนที่อาจจะชินกับความคิดแบบเดิมๆมานาน
ค่ะ ค่ะ เข้าใจเลย
แหล่งข้อมูลมีแนะนำไหมครับว่าจะเริ่มตรงไหนดีให้มันรู้สึกว่าแบบว่า พอทำได้จริง
มีค่ะ หัวใจสำคัญเลยคือการเริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ แต่ทำสม่ำเสมอ
เล็กๆ เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่น การฝึกความกตัญญูค่ะ อาจจะแค่ลองนึกถึง 3 สิ่งดี ๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้นก่อนนอน
อืม
หรือการตั้งใจแบ่งปันสิ่งที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นความรู้ เวลาหรือของเล็ก ๆ น้อย
ครับ แล้วก็เรื่องหยุดเปรียบเทียบ
ๆ ใช่ค่ะ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วก็พยายามมองความท้าทายเป็นบทเรียน ไม่ใช่ทางตัน
รวมทั้งการฝึกยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นด้วยอย่างจริงใจ
อันนี้สำคัญมากค่ะ
โอเคครับ เปลี่ยนมาคุยเรื่องอารมณ์กันบ้าง อย่างการร้องไห้ที่คนมักจะมองว่าอ่อนแอ
แต่ข้อมูลที่เรามีกลับบอกว่าจริง ๆ แล้วการร้องไห้มันเป็นการตอบสนองตามธรรมชาติที่สำคัญมากเลยนะคะ
เหรอครับ ยังไงครับ
มันช่วยปลดปล่อยความเครียดค่ะ เหมือนกับว่าสารเคมีในสมองที่เกี่ยวกับความเครียดจะถูกขับออกมาพร้อมน้ำตา
โห
แล้วก็ช่วยปรับสมดุลอารมณ์ได้ด้วย ที่น่าสนใจคือ มีข้อมูลบอกว่าการเห็นน้ำตาคนอื่นเนี่ยมันไปกระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวกับความเห็นอกเห็นใจ
อ๋อทำให้เราอยากเข้าไปช่วย
ใช่ค่ะ เป็นนกลไกทางสังคมที่ช่วยสร้างความผูกพัน
ไม่เคยคิดมุมนี้เลยฮะ แสดงว่าการที่ผู้นำหรือคนดังๆ ร้องไห้ในที่สาธารณะ อาจจะไม่ได้แปลว่าอ่อนแอเสมอไป
ไม่จำเป็นเลยค่ะ มันสามารถสื่อถึงความเข้าอกเข้าใจ ความเป็นมนุษย์ หรือแม้แต่ความเข้มแข็งในอีกรูปแบบหนึ่งได้
ครับครับ แต่ก็ต้องดูบริบทด้วยนะ
แน่นอนค่ะ แล้วก็ถ้าการร้องไห้มันบ่อยไป ควบคุมไม่ได้หรือไม่มีสาเหตุชัดเจน อันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ครับผม แล้วถ้าเราเจอคนอื่นร้องไห้ล่ะครับ
อ๋อ การรับฟังอย่างเข้าใจแล้วก็แค่อยู่เคียงข้าง มักจะช่วยได้ดีกว่าการรีบให้คำแนะนำค่ะ
โอเคครับ มาถึงประเด็นสุดท้ายที่ดูจะท้าทายหน่อย คือ กรอบความคิดแบบเหยื่อหรือ victim mentality
ค่ะ เป็นรูปแบบความคิดที่คนคนหนึ่งมักจะมองว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำตลอดเวลา
โทษคนอื่น โทษสถานการณ์
ใช่ค่ะ รู้สึกไร้อำนาจ แล้วก็ชอบเปรียบเทียบโชคชะตาตัวเองกับคนอื่นในแง่ลบ
ซึ่งอาจจะมีรากมาจากประสบการณ์ในอดีตที่ไม่ดี
หรือบางทีก็มาจากการได้รับประโยชน์ทางอ้อมจากการเป็นเหยื่อ เช่น ได้รับความสนใจ ความเห็นใจ
แต่การติดอยู่ในความคิดแบบนี้ มันก็ส่งผลเสียระยะยาวเนาะทั้งความสัมพันธ์ทั้งการเติบโต
แน่นอนค่ะ มันจำกัดศักยภาพเรามาก
แล้วเราจะก้าวข้ามมันได้ยังไงครับ แหล่งข้อมูลว่าไงบ้าง โดยเฉพาะคนที่อาจจะเจอเรื่องยากลำบากจริง ๆ การบอกให้เขารับผิดชอบเนี่ย มันจะฟังดูเหมือนซ้ำเติมหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แหล่งข้อมูลก็เน้นความสมดุลนะคะ คือไม่ได้ปฏิเสธความยากลำบากหรือปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้จริงๆ
ครับ
แต่หัวใจคือการดึงพลังกลับมาที่ตัวเองค่ะ เริ่มจากการตระหนักรู้ความคิดและอารมณ์ตัวเองก่อนโดยไม่ตัดสิน
แค่รู้เฉยๆอะ
ใช่ค่ะ จากนั้นคือการรับผิดชอบ แต่เป็นการรับผิดชอบในส่วนที่เราควบคุมได้ คือการตอบสนองต่อสถานการณ์ ความคิดและการกระทำของเราเอง
ไม่ใช่การโทษตัวเอง แต่เป็นการยอมรับว่าเรามีส่วนกำหนดทิศทางชีวิตได้
ถูกต้องค่ะ โฟกัสสิ่งที่ทำได้ ฝึกมองหาแง่มุมดีๆ หรือบทเรียนแม้ในเรื่องแย่ๆ ที่เรียกว่าฝึกความกตัญญูนั่นแหละค่ะ
แล้วก็เริ่มจากเล็ก
ใช่ค่ะสำคัญมากคือเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ทีละก้าว
ๆ ฟังดูแล้วการพัฒนาตัวเองเพื่อให้ชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับพลิกฝ่ามือนะ
ไม่ใช่เลยค่ะ มันเป็นการเดินทาง
ครับ ต้องอาศัยความเข้าใจตัวเอง ปรับมุมมองความคิดให้เป็นบวก ให้เติบโต
ค่ะ แล้วก็รับผิดชอบในส่วนของเรา และลงมือทำสม่ำเสมอ
ถึงจะเล็กน้อยก็ตาม
ถูกต้องค่ะ ไม่มีทางลัด แต่ทุกก้าวเล็กๆ มันมีความหมายจริง
มีข้อคิดอะไรทิ้งท้ายไหมครับ จากแหล่งข้อมูล
ๆ มีค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก คือให้ลองถามตัวเองดูว่า มีการกระทำเล็กๆ แค่อย่างเดียวอะไร ที่เราสามารถเริ่มทำได้วันนี้เลย
เพื่อฝึกฝนกรอบความคิดแบบเติบโตหรือแบบอุดมสมบูรณ์
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นการเปลี่ยนคำถามในใจจากทำไมต้องเป็นฉัน เป็นฉันเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง
หรือการส่งข้อความสั้นๆ ไปยินดีกับเพื่อนที่เพิ่งได้งานใหม่อะไรแบบนี้
ค่ะ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ